ต้มมะฟิดจ้ะ สวัสดีเพื่อน มะฟิดที่เอามาจากบ้านเราปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้วนะจ๊ะ มะฟิดหรือว่าเรียกอะไรจ้ะเพื่อนๆ แถวทุกๆ ภาคจะไม่เรียกเหมือนกันเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เขาจะเป็นแบบนี้จ้ะ มะฟิด มะฟิดเนาะ แบบเขากาดแห้งมาจะซื้อไปมาจากเมืองไทยนะจ๊ะ ซื้อมานานมันก็เลยเชิงแบบแห้งๆ เกินไป เอาไปล้างน้ำใส่ทรายแช่แบบที่เป็นผงๆ ละอองออกทิ้งก่อนเนาะ แต่ไม่นานจ้ะเนาะ แล้วก็เอามาล้าง ต้มจักสามชิ้นก็พอนะจ๊ะ มะฟิด ลูกมะฟิดหรือว่ามะตูมอะไรเนี่ยจ้ะ คนแต่ละภาคจะไม่เหมือนกันนะจ๊ะ จะต้มดื่มนะจ๊ะ ใครชอบใส่น้ำตาลก็ใส่นิดนึงนี่จ้ะ มีน้ำตาลพอสุกแล้วต้มแล้วเราจัก 5 นาทีนะจ๊ะ พอเขาสีออกเหลืองแล้วก็ปิดไฟได้จ้ะ เราจะใส่น้ำตาลหรือใส่น้ำผึ้งก็ได้นะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้จ้ะ อากาศวันนี้เชิงเย็นอีกแล้วจ้ะ อากาศเย็นๆ ฝนตกเนาะ อากาศแปรปรวนจ้ะช่วงนี้ นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้จ้ะ ดื่มสักแก้วหนึ่งสองแก้วเนาะ ประมาณนี้วันเสาร์เนาะ ไปซื้อขวดเนาะ ขวดสแตนเลสจ้ะ ตีซะแล้ว 7 ยูโรเนาะ นี่จ้ะ กับเพนนีมาร์กเนาะ เก็บความเย็นได้ ความร้อนได้จ้ะ นี่จ้ะ แบบนี้จ้ะ มารีวิวไปให้เขาพร้อมเลยจ้ะ <laughs> แต่เราจะไม่ใส่ขวดจ้ะ จะดื่มให้หมดเลยจ้ะ วันนี้เนาะ จ้ะ ก็เปิดไฟแล้วก็เร่ง ก็เคี้ยวๆ ไปเรื่อยๆ จ้ะ ใครชอบใส่น้ำผึ้งหรือชอบใส่น้ำตาลก็แล้วแต่จ้ะ เพื่อนๆ เนาะ ก็มาทักทายจ้ะ กิน ดื่มสมุนไพรจ้ะ หายากจ้ะช่วงนี้ เดี๋ยวนี้หายากมากๆ เลยจ้ะ ลูกมะฟิดเนาะ คนอยู่อีสานหรือแถวไหนอาจจะรู้จ้ะเนาะ เรียกอาจจะไม่เหมือนกัน มะฟิดหรือมะตูมนี่แหละจ้ะเนาะ ก็เหลือแค่นี้แหละจ้ะ สุดท้ายเนาะ ก็มีกระเจี๊ยบเอาอีกเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำต้มอีก ทำคลิปดื่มอีกเนาะจ้ะ นี่ก็มะฟิดหรือมะตูม ถ้ากินสุกก็ได้จ้ะ กินแบบพอสุกแล้ว เขาจะร่วงลงมาแล้วเราก็เคาะป๊อกแล้วเราก็จะกินข้างใน มันจะหอม มันจะหวานมากเลยจ้ะ ตอนเป็นเด็กอะ ต้องตื่นแต่เช้าจ้ะ ถ้าไม่ตื่นแต่เช้าก็ไม่ทันชาวบ้านเนาะ แบบว่าเป็นสวนของแบบของเพื่อนบ้านจ้ะ เขาก็ไม่หวงกันนะ แต่ก่อน คนแต่ก่อนนะเนาะจ้ะ เป็นเด็กต้องตื่นแต่ 4 ตี 5 แล้วพอได้ยินตุ๊บวิ่งเลยจ้ะ รออยู่ทางเข้าสวนเขา แต่ก่อนเป็นเด็กเนาะ โอ้โห แต่ก่อนมันเป็นป่าเป็นเยอะเนาะ ป่าบ้านร้างอะจ้ะ บ้านร้างของยายแต่ก่อนนะเนาะ แต่ก่อนนี่น่ากลัวเลยเพื่อน ต้มน้ำมะตูมมะฟิด แล้วก็มาเล่าการชีวิตตอนเด็กเนาะ ที่เก็บลูกไอ้แนวนี้จ้ะเนาะ ลูกมะตูมมะฟิดนี่จ้ะเนาะ พอตี 4 เนาะ เป็นคนกลัวผีจ้ะ ให้พี่สาวไปด้วย คอยยืนเป็นเพื่อน คอยยืนส่องไฟให้เด้อว่ะ พอตุบตุบตุบ แต่เราก็ระวังนะ เดี๋ยวลูกอื่นหล่นใส่หัวจ้ะเพื่อน เรากลัวเนาะ ทีนี้พอเก็บมีต้นไผ่กอไผ่ แต่ก่อนป่ารกเนาะ ต้นคัดมอน ต้นงูอะไรสวัสด แต่ก่อนที่เป็นสมุนไพร เดี๋ยวนี้หายากเนาะ หนามกระสุนตัวก่อนเนาะ ก็ความกลัวไม่ทันชาวบ้านเนาะ รองเท้าก็ลืมจ้ะ วิ่งทั้งกระสุนเจ็บ ทีนี้พอสักพักต้นไผ่เนาะ ลมก็ไม่มีจ้ะ ตี 4 เนาะ ฮึบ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  เหมือนอะไรเขย่าจ้ะ โอ้ย ได้มะตูมสามสี่ลูก ลูกอื่นไม่เอามันละ ได้เท่าไรก็เอา วิ่ง ทั้งตกใจเนาะ ความตกใจจะวิ่งแล้วจ้ะ เล่าความตื่นเต้นตอนเป็นเด็กนะจ๊ะ <laughs> สนุก นี่จ้ะ โอเค ก็มาทักทายกัน น้ำมะฟิด ดื่ม ต้มดื่มเพื่อสุขภาพจ้ะเนาะ แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายไง ก็ไปศึกษาดูจ้ะ เราก็รู้เท่าที่รู้มา คือกินแล้วมันดีต่อสุขภาพ ต่อสมอง ต่อร่างกายเรานะเนาะ โอเค แก้ไอ แก้อะไรทุกอย่างอะ สมุนไพรของบ้านเราเก่าๆ แต่ก่อนน่ะ มันเดี๋ยวนี้หายากแล้วเพื่อน หายากมากๆ ผักปังอย่างงี้ ดอกอัญชันอย่างงี้ กระเจี๊ยบอย่างงี้เนาะจ้ะ ตะไคร้นี่ก็เป็นสมุนไพรไทยเนาะ ตะไคร้ขิงหมู่นี่จ้ะเนาะ โอเค ก็ต้มเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอต้มเสร็จสักพักเนาะจ้ะ โอเคจ้า ต้มไปได้สักพักแล้วเนาะ น้ำเขาจะเปลี่ยนเห็นไหมคะ เราก็จะใส่น้ำผึ้งเนาะจ้ะ โอเค ปิดไฟแล้ว แต่ว่าเปิดไฟอ่อนๆ ไว้เนาะจ้ะ นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้จ้ะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสี นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ กุยอะ ถือกล้องมือนึง นี่จ้ะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเราก็จะมาใส่น้ำผึ้งเนาะจ้ะ ขอเปิดกระปุกก่อน ไปละ จ้ะ ใส่น้ำผึ้งลงไป กะเอาจ้ะ ให้เขาพอมีสักประมาณช้อนชานี่จ้ะเนาะ น้ำผึ้งนะจ๊ะ น้ำผึ้งแท้เนาะ น้ำผึ้งแบบในป่าเนาะ มันมีสอง นี่จ้ะ โอเค ก็อากาศหนาวๆ นี่ก็นี่ฝนตกเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงนี่ก็นี่มาดื่มน้ำมะตูมสมุนไพรไทยเนาะจ้ะ มะตูมหรือมะฟิดนี่จ้ะเนาะ เรียกสองอย่างเนาะจ้ะ สู้ไวรัสโคโรนากันไปเนาะ โอเค ก็ขอปิดคลิปไปที่ยาวไปแล้วเนาะ ก็ไม่ยาวเท่าไหร่หรอก 6 นาทีกว่าเนาะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อจ้ะ ยังไงเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย